จก เป็นเลสนะครับขากระจกเลส เนี่ยครับขากระจกเลส ข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับโอ้ข้างในโอ้ข้างในนี่สุดยอดครับรีวิวรถไปแล้วนะครับวันนี้มารีอ่าต่อไปไปรีวิวคนต่อนะครับ นี่ครับ รีวิวคนนะครับนี่ นี่ครับจานก๊อฟอ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
Pretend I'll be chasing colors.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mega นะครับ วันนี้พาเดินชมแพลนท์ปูนนะครับ เหลืออีกนิดเดียวนะครับนี่อีกนิดเดียวจริงๆนะครับนี่ อันนี้ก็ทดลองโกยดูแล้วนะครับ โกยนี่ถือว่าจัดจะจัดว่าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็กำลังตัก ทรายเข้าแพลนนะครับ รถตักดินแรงใช้ได้เลยนะครับคันนี้ สายเอวครับสายเอวครับรถตักสายเอว ดูครับอีซูจะแรงขนาดไหนครับผม ไปไหมไม่ไหวครับไม่ไหวครับ จะเอายังไงต่อครับเนี่ย เดินหน้าก่อนครับ โอ้มันฟรีสไตล์นะครับเนี่ย มันทรายครับ เสียวอ่าเสียวเผามากเลยครับเนี่ย อันตรายครับจังหวะนี้ โอ้ไปได้ครับ ใส่เยอะเกินไปครับเนี่ย กินโป่มครับกินโป่ม เขาจะทำยังไงกับตรงนี้ครับ รถดำเหยียบเลยครับไม่ต้องครับรถตักไม่ต้องมานะ โอ้สุดๆครับสุดๆครับนี่ อันนี้จะเป็นทรายโขงนะครับนี่ สีจะไม่เหมือนกันนะครับ ทรายโขงจะเป็นออกสี สีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเข้มๆนะครับ ทรายมูลจะสีออกขาวๆไข่ๆนะครับนี่สีสวยครับทรายมูล ทรายโขงนี่ก็สวยนะครับนี่ เนี่ยครับพี่เติ้ลครับ ไหวไหมครับวันนี้คิดว่าไหวไหมครับเนี่ยไหวใช่ไหมครับ อ่าดูสภาพครับเนี่ยคิดว่าน่าจะไหวใช่ไหมครับเนี่ย ตอนนี้โกยครับตอนนี้ตักไปโกยก่อนครับ เนี่ยครับ ซีรีส์ห้าร้อยตองสี่นะครับนี่ ก็ไม่มีอะไรใหม่มากนะครับนี่ก็คล้ายๆเดิม ใหม่ก็ตรงนี้ครับนี่ตรงกระจก เป็นเลสนะครับขากระจกเลส เนี่ยครับขากระจกเลส ข้างในก็ไม่มีอะไรมากครับโอ้ข้างในโอ้ข้างในนี่สุดยอดครับ มีมิชลินมานั่งเป็นเพื่อนด้วยนะครับนี่ ทำดีครับเขาทำดีครับ โอ้แต่ข้างในรถสะอาดครับโอ้ มาตรฐานอยู่ครับมาตรฐานของเขาครับ สะอาดครับ ดูแลรักษารถดีครับจานก๊อฟครับ รีวิวรถไปแล้วนะครับ วันนี้มารีอ่าต่อไปไปรีวิวคนต่อนะครับ นี่ครับ รีวิวคนนะครับนี่ นี่ครับจานก๊อฟอ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบแปด
อายุสิบแปดนะครับ มีแฟนคนเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังหาคนที่สองอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ใช่โดนโดนเนี่ยครับโดนเนี่ยครับเนี่ย <laughs> โอ้นี่ครับเนี่ย เอาเกรดเอาเลยนะครับ เกรดใส่แผ่นเลยนะครับเนี่ย เกรดเอาเลยนะครับเนี่ย นี่น่าจะมาดูดตรงนี้ดูดขึ้นนะครับนี่คิดว่านะครับ รถตักไม่พอรถตักช้านะครับรถตักมีคันเดียวนะครับ อะไรรถเกรดเออรถรถแมคโครนะครับรถแมคโครลิก เอ็น เอ็กซ์ แปดสิบเกรดเอาเลยนะครับ โอ้แรงดีครับแรงดีครับ ไปได้ต่อเนื่องนะครับเนี่ย ตัวเดินนี่แรงครับรถแมคโครครับรถตัวเดินแรงดีครับ น่าจะแรงกว่า เอ็ม ยู ห้าสิบห้านะครับเนี่ย เพราะมัน มันได้เปรียบตรงตีนตะกาบนะครับ ได้เปรียบตรงนี้นะครับนี่ตอนคันนั้นจะเป็นล้อนะครับคันนั้นจะวิ่งทางเรียบได้ดีกว่านะครับ อันนี้นี่สายดันดันได้นะครับเนี่ย ถือว่าแรงกว่าเลยนะครับเนี่ย ทำไมไม่ตักเอาใช่ไหมครับผมคิดว่าน่าจะมีคนถามนะครับว่าทำไมไม่ตักเอานะครับ คนขับนะครับคิดว่าน่าจะเกรดน่าจะไวกว่านะครับ พื้นที่มันในการเหวี่ยงมันน่าจะไม่พอนะครับนี่มันแคบนะครับเผื่อมีคนถามนะครับก็เลยตอบตอบตอบไว้ก่อนนะครับ พื้นที่มันแคบนะครับเผื่อเหวี่ยงไปมันผิดพลาดนะครับ บางครั้งมันเผลอนะครับบางบางครั้งมันเผลอละเมอไปนะครับ อาจจะโดนได้นะครับ ยุ่งเลยนะครับ นี่ก็เลยทำการเกรดเอานะครับ คิดว่านะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นทรายมูลนะครับฝั่งนี้จะเป็นทรายโขงนะครับ นี้ก็ ตักอยู่ครับตักเรื่อยๆครับตักไปเรื่อยๆครับโอ้มาดูท่อครับ โอ้ทำท่อใหม่แล้วนี่ครับนี่ เขาทำท่อกันใหม่นะครับนี่น่าจะทำทุกคันแล้วนะครับนี่ ปกติเนี่ยคันนี้น่าจะเสียงเบาที่สุดนะครับ กับ อี ยู ศูนย์นะครับ ตอนนี้น่าจะเสียงดังทุกคันนะครับตอนนี้ ท่อใหม่นะครับ อี ยู ศูนย์นี่ก็ดังครับเนี่ย หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ สายแบกสายแบกครับ กับอีกประเด็นหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ คิดว่าคนขับน่าจะถนัดเกรดนะครับ ถนัดเกรดมากกว่านะครับ สายดันครับจานก๊อฟสายดันนะครับเนี่ย ดูหน้าตาเขาครับ เขาเข้มขรึมมากครับ ขนาดดันถอยหลังยังดันได้นะครับเนี่ย เพลงไหนเอ็นนี่ เพลงไหน เพลงไหน มวนอยู่ <laughs> มวนอยู่เนาะ มวนอยู่ครับมวนอยู่
ขับรถเกี่ยวเขาเลย
เออคือขับรถเกี่ยวเขาอ่ะ โอ้ยางเริ่มหลุดแล้วครับ นี่ครับ ล้อยางตรงนี้เริ่มหลุดแล้วครับ โอ้หลายตัวแล้วครับ โอ้ โอ้ยอีซูตัวนี้แรงจริงครับ สองร้อยสิบแรงม้านี่สมแรงม้าอยู่นะครับเนี่ยสองร้อยสิบ เครื่องสี่สูบ รถสองร้อยสิบแรงม้า ราคาใกล้ๆเคียงกับน่าจะใกล้ๆเคียงกับร้อยเจ็ดสิบห้านะครับของฮีโน่นะครับ ราคาน่าจะแพงกว่า ร้อยสี่สิบห้านิดนึงนะครับ ไปดูทรายมูลครับต่อไปไปดูทรายมูลนะครับเนี่ย จะเอาทรายมูลแล้วนะครับ ทรายโขงพอแล้วครับมันเยอะแล้วครับ เรียบร้อยครับเต็มแล้วครับ สายแบกครับสายแบกอีซูสายแบกนะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ น่าจะตักไปเลยนะครับเนี่ย